แน่นอนมีแต่เพิ่มวันนี้ไม่ลดมีแต่เพิ่ม
เยือนคนดีด้วยใจคิดถึง
เป็นคนเดียวโลดเหมือนกัน
เกินคนเดียวโลด สี่
คกยังไงก็บินมาอยู่ไกลขนาดนี้นะคะ คางคกมีปีกนะคะพี่น้อง
เรียบร้อยจ้าป๋าเดือนน้องสุนันท์ว่าเรียบร้อยจ้าป๋าเดือนครับผม ขอบคุณ
อุตส่าห์มาซอยปากบดีเนาะ ไม่น่ารักเลย
ใช่ใช่ใช่
เห็นหน้าคนอุดรคือกันนะ
ใช่แล้
อยากเห็นหน้าคนอุดรคือกัน
วเออ ใช่เลยใช่เลยครับผมขออนุญาต
ครับ
<laughs> ก็สวัสดีค่ะคุณเบลจากคุณแม่พินโยจ้าแม่พินโยขึ้นไหมว่างหรือเปล่า สวัสดีคุณยายที่ถึงบ้านจ้าอ๋อคุณหนิงเดินทางอยู่
คุณนาย คุณนายก้อม น้องพล น้องพลา น้องพลฟ้าคุณนายก้อม
แซวมันแซว
หน้าแดงนั่งก้ม ดูสายตาคม เมื่อพี่จ้องมอง
มอง
จาก
อ่าคนแล้วก็ตรงกับคุณสมทรงสิ
เขา คุณสมทรงเขาบอกว่ามีงาน
ฝาแฝดนะครับผม เย
อ่า
้
ไม่มีใคร
คุณศิริศักดิ์สวัสดีคุณยาย วันนี้คนร้องเพลงไหมคะ วันนี้มีคนร้องเพลงไหมวันนี้เออนักรู้จักคุณหนิงด้วยนะครับเฮียธารกรก็ ก็สะสมนาทีได้จะห้าแสนแล้วมั้ง
สิบสามล้านดวงตา
กันค่ะ
ตอนนี้สิบสามล้านดวงตา
น้องใบหมอนคุณใบเรื่องสวัสดีครับคุณใบโอ้ยน้องใบหมอน ผมเห็นใบใบหมอนมานี่คือผมคิดเป็นเป็นน้องทุกทีเลยขอโทษครับผมปายเจินเอากี่คอมเมนต์คะปายเจิน สามร้อยคอมเมนต์ครับ สามร้อยคอมเมนต์ครับทุกคน
ค่ะนะคะ
มาแค่คนเดียวครับ
ค่ะ
อีกท่านไม่มาจ้า ครับพี่รินสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> จุลหุกะ
คือลูกผูก ไอ้
ชอบเขาชอบให้ดาวเพื่อนๆให้กำลังใจเพื่อนๆจ้าตั้งแต่เริ่ม
อ๋อ
เริ่มเล่นเฟซมาแล้วก็ว่างั้นนะครับ
คนเดียวคนบ่ขึ้นมาว่ะหาถึง
โอ้ ใช่เออทำไมอ่ะทำไมเราไม่ขอเรียนเชิ
เออ
ญนะครับว่าเออ
อยากเห็นหน้า
โอ้ เออไม่
คนอุดรคือ
เชิญใช่
ได้ไหม
จะไม่ได้ขอหน่อย
มือถือเครื่องนี้ไม่
น้องตะวันสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม
ปาปา ไม่ได้อะไรนะ
ขอบคุณที่จ่ายค่าเน็ตหรืออะไรแหละแล้วมันก็จะแรง ตอนนี้ไม่แรงอ่ะ ตอนนี้ไม่เห็นใครนะ
เรื่องเว้านำผู้ใหญ่หัวล้านน้องนับว่าเป็นบุญของน้องมาพบ
ได้ดวง ดาวอีกแล้วส่งดาวอีกแล้วยี่สิบ
พี่นี่ทักน้องอะไรต่อ
ขอบคุณครับผมดามาแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับยังแหบเลย
ตัวยุพินอยู่
พี
ครับผมวันนี้
่มาเจอคนงามนะคนงาม
อ๋อนี่คือผมดึงใครขึ้นนะไม่ก้อนก็ขึ้นไม่ได้นะครับผมไม่ผมดึงไม่ก้อนขึ้นไม่ได้นะเฮีย
ไม่ป้อม
ธารกรสวัสดีเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับประจำนะ คุณน้ำฝนใครใครใครฟ้องใครฟ้อง
พบดอกฟ้าให้ลืมดอกฟักทอง ไม่หันมันเลี้ยวเกี่ยวข้องโบผูกใจ
ตรงไหนตรงไหนขอบคุณมากนะครับคุณภาค จาก คุณแม่นะครับแม่ประโยชน์สวัสดีทุกคนจ้า
ก็ตรงนี้แหละนี่นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่
อ้าวทำไมคุณไก่ไม่ขึ้นน่ะดึงคุณไก่อ่ะไม่ใช่
ค่ะนะคะ
มาแค่คนเดียวค่ะ
สวัสดี ค่ะ
อีกท่านไม่มาจ้า ครับพี่รินนอนกันแล้วนะครับผม ก็มาให้กำลังใจต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับผม
เชิญเพราะว่าแม่พินน่ะอยู่ในในในไร่ในนา
ถ้ายายจิตควายได้
เพราะเพราะ เอ ไอ บอกว่าคุณเอาอึ่งมาร้องเพลงไม่ได้
ไม่ใช่ดิฉันเป็น ดิฉันเป็น
เนาะเก่งเนาะเก่งเนาะเก่งเก่งเก่งหลาย
ใช่ คำที่เขาไม่ให้พูดเราก็ดำน้ำไปค่ะ
พูดเนาะก็คือทำเวลานะคิดว่านะ ทำเวลากัน โอ้ อ่าผู้ที่โชคดีเลยแก ใครจะขึ้นนะครับสวัสดีครับคุณศรีสุดา
เน็ตเขาปล่อยมาหรือยัง
ยังยังสงสัยเขาไม่ให้หรอก
<laughs>
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเธอ
ขอบคุณมากครับให้หัวใจ love love อ๋อนี่คือผมดึงใครขึ้นนะไม่ก้อนก็ขึ้นไม่ได้นะครับผมไม่ผมดึงไม่ก้อนขึ้นไม่ได้นะ
ไม่ป้อม
เฮีย ธารกรสวัสดีแฝ
เออ
ดนะครับฝาแฝด
เออ
ฝาเสียงมันต้องปิดเสียงอันนึง
ข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอ
เขียนได้เขียนได้อาจัง
นะไปขอ พอ
เนาะ <laughs> ปากันยิ้มอยู่พวกหลานสาวเขา
อ๋อ จีบันลายยาลูเอาสามร้อยคอมเมนต์ ก็บอกว่า ก็ แกปฏิเสธนะครับผมแกไม่พร้อมครับผม คุณหนิงไม่พร้อมจ้า คุณเบล
ข้างโคกข้างโคกเด้อ
ใช่ คางคกยังไง
เออ
เหมือนกัน อ่าก็คือต้องนอนครับผม อย่าอย่านั่งเยอะอย่านั่งปิดท่าอย่านั่งบิดกระดูกบิด ท่านะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้กำลังใจครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับ
ถ้าเจ็บนี่เจ็บจริงๆนะลุงเฉินคนแก่
รินพี่รินก็สวัสดีรอบห้องครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ คุณลินค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยครับผม ตอนยอแสงสวัสดี
สวัสดีนะกันก็สวัสดีแม่สมทรงนะคะ
คุณเดือนสวัสดีจ้า น้องสุนันท์ก็สวัสดีจ้า
โอ้ยปวดหลัง วัยสว
ปวด สวัสดีจ้าสวัสดีมามวนคักเนาะ
สวัสดี ค่ะทุกคน
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคร
ดีค่ะ
ั บคนครับผม ขอบคุณครับ
พอแล้ว พ่อหอมปากหอมคอ
ใครคะอีก คุณสมทรงให้หัวใจทุกดวงเลยจ้าสวัสดีครับผม รวยหรือจน ให้ใจรัก คุณไวหมอนจ้า
ไม่มีเสียงจ้า เอ้ามาเงื้องักก็ได้ผุดแก้วเงื้องักก็ได้
คุณสมคิดขอตัวก่อนนะคะ คุณสมคิดใช่ไหมคะขอตัวก่อน
สุบรณาสวัสดีคุณศิริศักดิ์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเดียวคนมาขึ้นมาว่ะปาถึง
โอ้ ใช่เออทำไมอ่ะทำไมเราไม่ขอเรียนเชิญนะครับว่าเออ
เออ แล้วอยากเห็นหน้า
โอ้ เอา
คนอุดรคือ
เชิญครับ เป็นเหมือนกันเลยคุณยายกับผมอ่ะเป็นเหมือนกันผม
ใช่ค่ะใช่
เป็นเหมือนกับคุณยายเลยครับผมก็เลยรู้เลยว่าเออเรานั่งแบบไหน
คุณตะวันยอแสงก็สวัสดี
พี่จากบ้านมาตั้งห้า คุณสุนันท์ว่างั้นนะสวัสดีครับคุณสุนันท์จากลุงเดือนแม่ปราณีสวัสดีจ้าเจสิสุดาคุณตะวันยอแสงสวัสดีแม่ปราณี
กินเม็ดจีวีเองสัน
ของ
เอาก็ยังว่าเจอของแท้ก็ยอมแพ้
แท้
ในงาน
ยกลงขา
หน้าแดงนั่งก้ม ดูสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง
มอง
จาก
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
คุณไก่ลันลาค่ะ
สวัสดีอ๋อคุณป๋าปอนจ้า
คุณหนิงถามว่าใครอ๋อค่ะค่ะ
คุณป๋าปอนวันนี้เขาวันนี้เขาไม่ได้ใส่วิกเลยนะครับวันนี้เขาคงไป อ่า อยู่ในรถก็คือจะเป็นป๋า
แสง
ผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ทานข้าวก่อนจ้าทานข้าวก่อนจ้า
ข้างโคกข้างโคกเด้อ
ใช่ คางคกยังไง
เออ
คุณสมคิดขอตัวก่อนนะคะ คุณสมคิดใช่ไหมคะขอตัวก่อน
สุบรณาสวัสดีคุณศิริศักดิ์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับจ้า